สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้น Top Gainer แล้วก็ ห้าสิบสอง Week High ของไทยนะครับ วันที่ห้าใช่ไหมห้าเดือนหก สองพันยี่สิบสี่นะฮะ วันนี้เซ็ตบวก หนึ่ง จุดนะครับนะครับก็ เป็นแท่ง อารมณ์เหมือนโดจิเนาะ เหมือนไม่อยากลงต่อนะ <laughs> คาดหวังว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ตามนั้นฮะ ตลาดจะทำในสิ่งที่มันอยากจะทำนะฮะ สำหรับผมนะผมไม่ค่อยสนใจตลาดมากมายนัก ถ้ามันไม่ Impact คือผมจะดูที่หุ้นผมก่อน หุ้นผมยืนดีนะ ผมก็เฉยๆกับตลาดนะ เพราะว่า ผมเทรดหุ้น ไม่ได้เทรดดัชนีนะครับ ดังนั้นผมเลยเฉยๆกับมันนะฮะ วันนี้หุ้น ห้าสิบสอง Week High มี สิบ ตัวนะครับ มาดู บี เอ ฮะ เป็นไง ไปต่อครับ โห สุดยอดจริง เอฟ ยู อี ครับ โห ปิดสวยครับ เนี่ย เอ่อ all time high ไม่เอ่ย เดี๋ยวนะ โอ้ all time high ครับ K all time high สี่เจ็ดจุดสองห้า เนาะ ปิด all time high พอดีครับ ทะลุได้นะ อ๋อ ไม่เลวเลยนะ ไม่เลวนะฮะ ต่อมา จี เอฟ พี ที อืม อ่า อยากจะขึ้นตัวนี้ อ่า สวยฮะ ยังครับ ยังไม่ทะลุนะฮะ ต้องรอต่อไปนะ น่าสนใจ ไอ ที ซี ครับ ยังไม่ไปนะฮะ มติ เอ๊ะ มติชนนี่ยังไง อ๋อ นะฮะ Nintendo เดี๋ยวนะ Nintendo สิบเก้า นะครับ เปิดแกลบและโดนเทลงมานะฮะ พี อาร์ เอ็ม อ่า อยากจะขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ New High เนาะ เอส เอ ครับ เป็นไง ยังไม่ New High นะฮะ เซเป้ตัวใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นไง เซเป้ เออนะ ทะลุได้นะครับ แต่ยืนไม่อยู่นะฮะ อ่ะ เราดูต่อไปว่าพรุ่งนี้จะยังไงนะ มันก็ ออกแนว cup handle เหมือนกันนะ สวยนะ เป็น วี ซี พี นะฮะ สวยดีนะ สิ สิริพีครับ คืออะไร สิริพี สิริพรามออฟฟิศ property fund นะ อ่า property fund อ๋อ เปิดแกปแล้วก็พับข้องต่ำนะ นะฮะ นี่เป็นนับสองวิหายทั้งหมดนะครับ ผมวันนี้พอร์ตบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เป็น หกจุดสาม ครับ วันนี้นะ มาดู top gainer กันนะครับ อ๋อ หุ้นเข้าใหม่ตัวหนึ่งครับ มากุโร่นะฮะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ผมชอบร้านนี้นะ คือ ปลาดิบมันสดดีฮะ <laughs> มันอะไรที่ คลาสสูงมากครับ กินแล้วไม่ไม่เคยผิดหวังเลยมากุโร่เนี่ย เป็นอะไรที่ชอบมากครับเสียดายตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดละก็เลยไม่ได้เข้าไปใช้บริการนะ แต่เข้าไปกรุงเทพถ้าเข้าไปนะผมจะเข้าไปกินนะคิดถึงร้านนี้มากเลยนะ ไอ พี โอ เข้ามาแล้วครับ ก็เป็นเหมือนกับน่าจะคลาสเดียวกับเซนเนาะ เป็นไงเซน อ่านญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ โอ้ <laughs> เซน โออิชิ เป็นไงโอ้ ยังไงเนี่ยโออิชิ ดูแล้ว ไม่รู้จะยังไงนะเพราะถ้าดูเพื่อนบ้านก็ ไม่ค่อยเป็น เรียกว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นกันเนาะก็ว่ากันไปแล้วกันถ้ามันขึ้นก็ค่อยว่ากันนะครับ เลิกสนใจพื้นฐานซะดูส่งกราฟก็พอครับ ที อาร์ วี ครับตัวต่อไปนะไม่มีอะไรเนาะ สิริพีมาแล้วครับแอปโก้อ้าวแอปโก้เป็นไงมาแล้วเว้ยแอปโก้ อู้เจ๋งว่าตัวเนี้ย สุดยอดเลยครับแมปแอปโก้ว้าว วิ่งแรงมากเลยครับเนี่ยโหจากนี้เนาะ ผมตีซะแท่งนี้เนาะ ราคาปิดแล้วกัน ปิดที่ ห้าจุดสามห้าครับไปเจ็ดแล้วครับ โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะไม่เลวเลยนะฮะ เจ๋งอะ เจมาร์ท นะฮะ เจมาร์ท เป็นไง อ๋อดีดจากการลงแรงครับ เอส ซี จี ครับเป็นไง เอส ซี จี ไม่มีอะไรเนาะ บรูคคือบรูคเกอร์กรุ๊ปเป็นไง อ่าก็ เสร็จสลึงอะเนาะเสร็จสตางค์ บี ที เอส ครับ เคยดีช่วงหนึ่งนะอ้าวจบแล้วฮะ ซี จี เอช อ่าเฮ้ยดีดดีเว้ยมีการเทดันขึ้นมา เคยห้าสองวิคไฮแล้วรอบนึงครับอ่ะกำลังจะมาอีกรอบตรงนี้นะแข็งแรงนะ เด้งแบบลูกเทนนิสมีการเทขายแล้วก็ฟื้นคืนนะฮะ เอส เอ วี ครับ เป็นไงตัวนี้มาไหมอ่า ดีจากการพักตัวแล้วครับอ่าเป็นหุ้น เอฟ ไอ พี โอ ที่มีความหวังนะฮะ ที เอส ที อี นะฮะ ไม่มีอะไรเนาะ Rabbit ซี พี ที เอาดีดขึ้นมาจากการพักตัวนะครับ พี ที จี เป็นไง เออ เฮ้ย จี พี ที นะฮะ ไอ ซี พี ที เอ้ยไม่ใช่ พี ที จี ปั๊มน้ำมันนะครับ เออ เนี่ยฮะ มี เก้าจุดสี่ห้า เป็นเหมือนกับแนวต้านของการสะสมนะครับ เอ่อ ผมข้ามตัวที่มันมี แปะป้ายแล้วก็เสร็จสลึงนะครับ ที คิว เอ็ม อืม ก็ เหมือนอยากจะขึ้นเนาะ D ดี วี แปด ครับ เอ่อ J โห มีนา โห <laughs> ที เอช จี เอ้าหุ้นโรงพยาบาลมาไหมครับ ไม่มานะฮะ เอ่อไหนๆก็โรงพยาบาลเนาะ ดับเบิลยู พี เอส เป็นยังไงครับ พักตัวครับ พี เอช จี เป็นยังไง พักตัว พี อาร์ ไนน์ เป็นยังไง อ๋อก็ อยู่ในฐานนะครับ บี ดี เอ็ม เอส บี เอช อืม ก็ไม่ค่อยมีแรงเนาะ อ่ะ ดี อาร์ ครับ ดี อาร์ วันนี้บวกดีนะ ดี อาร์ เนี่ย เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่ครับ ดีดขึ้นนะฮะ โอเคเลย บาบา แปดศูนย์ อ่ะ ก็ยังไงดี ยังอยู่ในฐานครับ แต่ว่ายก ยกโลขึ้นไปได้ครับ ไปตู้ แปดสิบ อืม บี วาย ดี คอม แปดสิบ โอ้ สวยครับ เปิดแกปไปโดนเทขายลงมาเล็กน้อย ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ครับ อืม ลงมาหาแนวรับนะฮะ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง เป็นไง อ่ะ เขียวขึ้นมานะฮะ อี หนึ่ง วี อ๋อ ยืนดีครับ จอจะ ห้าสองวิคไฮแล้วมั้งเนี่ย เอ่อ เอฟ ยู อี มีว่าเลยเนาะ สวยครับ แข็งแรง เอช เค ศูนย์หนึ่ง ครับ อ่ะ ยกไฮฮะ ยกโลแล้วครับ อ่า เริ่มมีการเด้งเนาะ เอช เค หนึ่งสาม อ่ะ อยากจะเด้งนะฮะ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง เช่นกันครับ อยากจะเด้ง เอช เค Tech หนึ่งสาม เช่นกันฮะ Japan สิบสาม เป็นไง อ้าว วันก่อน breakout ดีครับ แต่วันนี้ทำไม ไม่อยากขึ้นซะงั้นนะฮะ <laughs> แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง ครับ โอ้ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อืม ก็อยากจะขึ้นนะฮะ Net East แปดสิบ อะไรเนี่ย Nintendo สิบเก้า มีว่าเลยนะ เปิดแกปแล้วเทลงมานะฮะ เล็กน้อย ผิงอัน แปดสิบ ครับ อ่ะอยากจะเด้งขึ้นนะฮะ เอส ไอ เอ สิบเก้า เฮ้ย สวยนะเนี่ย เอส ไอ สิบเก้า ครับ ทำ New High ได้แล้วครับนะฮะ อ่า นะฮะ Singtel แปดสิบ อืม ก็พักตัวไม่เลวนะฮะ เอส เอ็ม เอฟ จี เอ๊ะ เอฟ เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า นะครับ เป็นไง เอ้า โดนรูดลงมานะฮะ สตาร์ ห้าพันหนึ่ง อืม สเต็ก สิบเก้า พักตัวได้ดี Tencent แปดสิบ อืม เด้งขึ้นมาได้ดีนะฮะ เวนเจอร์ พักตัวเนาะ เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ แปดสิบได้ไง อ่า ตัวนี้ก็ยังคงนอนก้นอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่นะ ของฮ่องกงเนี่ย เริ่มมีแรงดันเด้งกลับแล้วครับ ก็ น่าสนใจ น่าลุ้นนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ